สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับกราบสวัสดีลูกศิษย์หลวงปู่พระมหาศิลาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ช่องของเรานะครับหนึ่งหนึ่งสองวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลานะครับ ก็มี พระมาให้พี่ๆนะครับ ได้รับชมความสวยความงาม กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งเหรียญนะครับ มาให้พี่ๆได้รับชมความสวยความงามกันนะครับ นี่นะครับวันนี้นะครับมีรุ่นพังพระกาฬหมื่นศิลานะครับ หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับปลุกเสกสามสิบหกวาระนะครับ รุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับคร่าวๆนะครับ ทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับ จัดสร้าง มาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญเท่านั้นนะฮะจัดสร้างมาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับคร่าวๆนะครับ วันนี้ผมก็มีเนื้อทองแดงนะครับ มาให้พี่ๆได้รับชมความสวยความงามกันนะครับสำหรับเนื้อทองแดงนะครับ จัดสร้างมานะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะครับ รุ่นนี้นะครับปลุกเสกสามสิบหกวาระนะครับสามสิบหกวาระ มีปลุกเสกที่วัดพระธาตุพนมด้วยนะครับแล้วก็ปลุกเสกที่ภาคใต้นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ปลุกเสกที่ภูลังกานะครับวาระสุดท้ายก็ปลุกเสกที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะฮะ เหรียญรุ่นนี้นะครับลักษณะของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็น รูปพังพระการนะครับหรืออวตารจตุคามรามเทพนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นสายความคมความงามของเหรียญนะครับ นี่นะครับพี่ๆครับดูเล็บเท้านะครับนิ้วเท้านะครับกำไลข้อเท้านะครับเส้นสายนะครับ นิ้วมือนะครับกำไลข้อมือนะครับ เล็บมือ นิ้วมือ นิ้วเท้านะครับติดคมชัดนะครับเหรียญนี้นะครับดูเส้นสายของเหรียญนะครับ ความสวยความงามของเหรียญนะฮะ นี่นะครับตรงนี้นะครับต่อโค้ด พญางูนะครับเป็นโค้ดพญางูนะครับโค้ดงูนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจะมีโค้ดสองตัวนะครับคือโค้ด ตีศูนย์กับโค้ดงูนะครับ เหรียญนี้นะครับ เลข run number นะครับสามหกศูนย์เจ็ดนะครับสามหกศูนย์เจ็ดนะครับดูลักษณะของเหรียญนะฮะดูพื้นผิวของเหรียญนะครับ เส้นสายความคมความงามนะครับติดคมชัดนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของเหรียญนะฮะ ด้านหลังของเหรียญนะครับ จะล้อมรอบด้วย พระราหูนะครับแล้วก็เส้นข้างในนี้นะครับจะเป็นสิบสองนักษัตรนะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็นอักษรเซียนนะครับ ดูดูราหูนะครับราหูนี่แกะออกมานี่สวยงามคมกริบเลยนะฮะ ดูตัวอักขระเลขยันต์นะครับคมๆเลยนะครับคมๆเลยนะครับ นี่นะครับตัวเสือนะครับขนาดเสือเล็กนิดเดียวนะครับยังมีลายเลยนะฮะ ยังมีลายเลยนะครับ จัดสร้างออกมาคมๆเลยนะครับผู้จัดสร้างนี่จัดสร้างมาได้ สวยงามนะครับ เก็บทุกรายละเอียดนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับวัตถุมงคลนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับ ติดต่อ ช่องของเราเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้านะครับ พี่ๆท่านใดที่ต้องการนะครับ พังพระกาฬหมื่นศิลานะครับอยากมีไว้ครอบครองอยากจับจองเป็นเจ้าของนะครับติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกคนทุกท่านนะครับที่ไว้ใจ เชื่อใจทางเรานะครับ เช่าบูชาวัตถุมงคลจาก ช่องของเรานะครับต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกคน ด้วยนะครับ พี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วเข้ามารับชมรับฟังเราแล้วนะครับถูกใจนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วไม่ถูกใจไม่พอใจยังไงนะครับต้องกราบขอโทษขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ พระเครื่องนะครับพระเครื่องหรือเครื่องรางที่ออกจากช่องของเรานะครับเรารับประกันให้ทุกองค์ทุกเหรียญนะฮะ วันนี้ผมก็ขอกราบสวัสดีขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ